สวัสดีค่ะ นางสาวพรทิพย์วรชินา นักศึกษาสาขาวิชาแพทย์แผนไทยชั้นปีที่ สาม วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องวารีบำบัด หรือไฮโดรเทอราพีค่ะ ค่ะ วารีบำบัดนะคะ เป็นการนำเอาคุณสมบัติของน้ำมาใช้อย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อรักษาการเจ็บป่วย วารีบำบัดมีรากฐานมาจากความเชื่อที่ว่า น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย และยังมีอยู่ในอาหารเป็นส่วนใหญ่ค่ะ น้ำนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ทั้งน้ำแข็งหรือไอน้ำ ก็ยังสามารถนำมาใช้เพื่อช่วยผ่อนคลาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด กำจัดของเสียออกจากร่างกาย และลดอาการปวดเกร็งค่ะ สำหรับหลักการในการรักษาของวารีบำบัดนะคะ จะมีทั้งการใช้ไอน้ำ น้ำร้อน น้ำเย็น หรือน้ำแข็งเข้ามาช่วยในการรักษาค่ะ เช่น การใช้ ลูกประคบสมุนไพรในการประคบร้อนค่ะ การทำสปา หรือการอบซาวน่านะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เช่น ฟื้นฟูสุขภาพของผู้สูงอายุในกลุ่มผู้ป่วยอัมพฤกษ์และผู้ป่วยหลังผ่าตัด ในกรณีที่แผลแห้งปิดสนิทแล้วนะคะ สอง ค่ะ บำบัดอาการข้ออักเสบ ปวดข้อ ปวดหลัง หรือหอบหืด สาม จะช่วยในการกระตุ้นพัฒนาการ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กพิเศษค่ะ สี่ ส่งเสริมสุขภาพ เป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับสตรีมีครรภ์ สตรีหลังคลอด และผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ปลอดภัยเลยล่ะค่ะ ห้า การได้แช่ตัวในน้ำอุ่นนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลาย จิตใจเราจะสบายขึ้นนะคะ ช่วยให้สดชื่น แล้วก็สามารถทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ และ หก นะคะ ในการออกกำลังกายจะช่วยในเรื่องของการลดบวม เพิ่มการเคลื่อนไหว ในกลุ่มหลังผ่าตัด ในกรณีแผลแห้งสนิท การใช้วารีบำบัดนะคะ จะต้องได้รับความเห็นชอบจากแพทย์และนักกายภาพบำบัด จึงจะสามารถทำวารีบำบัดได้อย่างปลอดภัยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการให้เกร็ดความรู้เรื่องวารีบำบัดไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ